ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เฮาเรียนหนังสือให้สูงสูงสิ
เป็นแค่ตัวร้ายในนิยาย จะไปสู้เจ้าชายของเธอได้ยังไง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอา ผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน CHANNEL คนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้ผมก็มีเมนูดีๆนะครับ มาแนะนำพ่อพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ เมนูสำหรับมื้อนี้ก็เป็น ย่างเสือร้องไห้นะครับ กับแจ่วเพี้ยข้นๆขมๆเลยนะครับ เบิ่งแจ่วเพี้ยครับ เบิ่งครับ เนื้อเสือร้องไห้ครับ มีแบบแต่ตอนใหญ่ๆครับ โอ้ย ฉ่ำๆเลยครับ ย่าง เป็นตาแซ่บอีหลีครับ โอ้ย เบิ่งครับ มื้อวานนี้ครับ แวะตลาดครับ สั่งเสือร้องไห้ไว้โลหนึ่งครับ สั่งไว้ตั้งแต่ 2 มื้อก่อนแล้วครับ ก็เลยเอามาย่างถ่านหอมๆนะครับ ผมกินเทื่อแรกบ่เคยกินมาก่อนเลยครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ มื้อนี้ก็เลย ผักกะสิมีครับ สปอนเซอร์หลักของเฮาเก่านะครับ นี่ครับ บักเขือครับ มาหน่วยเดียว มันเบิดแล้วครับ ช่วงนี้กำลังออกดอก กินดูโพดครับ เป็นผักกาดขาวพร้อมครับบัดนี้ ก็มีหอมป้อมพร้อมนะครับ แล้วก็ผักกาดดอกครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ มื้อนี้ก็เลย แดดเริ่มออกแล้วครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับ มื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายอยู่ท่งนาคือเก่าครับ ฟังเสียงนกฮ้องนะครับ ลมเย็นๆนะครับ อยู่เทิงภูกับบรรยากาศหนาวประมาณ 14-15 องศานะครับ บ้านพ่อพี่น้องหนาวเท่าใดก็คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าพ่อพี่น้องนะครับอยากย่างเนื้อเสือร้องไห้กับแจ่วเพี้ยข้นๆขมๆก็แล้วก็ไปแซ่บกันเลยครับ นี่ครับ ตอนใหญ่ๆเลยครับ ผมขอบ่หั่นนะ แต่ว่าเอามีดมาอยู่ครับ คุ้ยคำใหญ่ๆเบิ่งครับ กินเทื่อแรกนะครับ เบิ่ง โอ้ย แซ่บครับ เนื้อนุ่มครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ จ้ำแจ่วเพี้ย เจวเพียขมเผ็ดนะครับ ทีแรกผมคิดว่ามันสินุ่มครับ มันก็ออกหยาบๆนิดหน่อยแต่ว่าแซ่บนะครับ มันอยู่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหั่นครับ นี่กินง่ายกว่า ย่างแบบสุกพอดีกินครับ มาเด้อครับพ่อพี่น้องครับ ย่างเนื้อเสือร้องไห้ครับ เจวเพียขมๆนำกันครับ กินข้าวยามเช้าๆนำกันครับมื้อนี้ก็เลยก่อนสิไปโรงเรียนครับ ถึงแซ่บถึงเผ็ดครับ ผักกาดขาวครับ หั่นตอนใหญ่หลายมันกินยากครับ ผักกาดทั้งสดทั้งกรอบครับ เบิ่งครับ เหลืองๆเลย ผักกะหลายโพดครับ เหี่ยละ นี่ครับ ส่วนอกบักพร้าวมันเลยนี่ มันดีครับ หอมป้อมครับ มื้อนี้ผมก็สิมาเว้านะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาหลายคลิปนะครับ เสียงผมไมค์หายแหน่นะครับ ไมค์ช็อตแหน่ บ่ได้ยินแหน่นะครับ ผมพยายามเช็คเกือบทุกคลิปนะครับ ต้องขออภัยอีหลีนะครับ บางเทื่อผมก็อาจสิลืมนะครับ ว่าผมก็เปลี่ยนเวลาถ่ายคลิปดู๋ อาจสิบ่ได้เทสไมค์ มันอาจสิตึงแหน่นะครับ สายมันหลวมแหน่จั่งซี้ มันก็เลยเฮ็ดเสียงไมค์บ่ได้ยินครับ ต้องขอโทษพ่อพี่น้องหลายๆครับ ผมได้ตั้งใจถ่ายไปแล้วนะครับ ถ้าบ่ลงมันก็จั่งใดนะครับ ผมพยายามตั้งใจถ่ายทุกคลิป ผมก็สิพยายามพัฒนาปรับปรุงเฮ็ดมันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้องขอโทษพ่อพี่น้องอีกเทื่อนึงครับ ขอบคุณพ่อพี่น้องครับที่ซัพพอร์ตผมมาโดยตลอด นี่ครับ ถ้าชิ้นพอดีคำนี่มันสิกินง่ายเลยนะครับ อีกจักชิ้นนะครับ ติดมัน ติดอกบักพร้าว เนี่ย ผักกาดขาวกับผักกาดซ้อมครับ ผมซื้อมาจากตลาดได้บักหลายครับ ถุงหูหิ้วถุงละ 10 บาทน่ะเต็มเลยครับ ออกเหนียวๆจักหน่อยครับ บรรยากาศข้างหลังก็หลังเกี่ยวข้าวแล้วครับ บรรยากาศดีดีครับ แดดเริ่มออกละ ต้องหย่ำนานจักหน่อยครับผม ต้องขออภัยอีหลี บ่แม่นว่าผมกินบ่แซ่บดอก มันหยาบครับ ต้องหย่ำโดน บ่ซั้นเดี๋ยวมันสิแบบกลืนบ่ลงครับ ต้องขออภัยอีหลี ผู้ใดนะครับสนใจเสื้อก็สั่งได้นะครับ เป็นเสื้อผู้บ่าวมุ้งกางนอนนะครับ มันสิมี นี่ครับ เป็นกำไลแขนนะครับเฮ็ดจากมุ้งนะครับเนี่ย แล้วก็มีเป็นผ้าคาดหัวนะครับ ของเจ้าชายมุ้งกางนอนแล้วก็นี่ครับเสื้อ ก็บ่สมส่วนปานใดนะครับ ข้างหนึ่งสั้นนะครับ ข้างหนึ่งก็สิยาวไปจักหน่อยนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ แล้วก็มีผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมเจ้าชายเนี่ย ผมสิให้เบิ่งครับนี่ครับผ้าคลุมมัน งามๆนะครับ ชุดละ50 บาทนะผู้ใดสนใจก็สั่งได้ ทั้งเพจแล้วก็ ทัก TikTok ก็ได้นะครับ หรือว่า YouTube แล้วก็ Facebook ส่วนตัวผมนะครับ ระยะผาเลี้ยงภาษาอังกฤษนะครับ ชุดละ50 บาทครับรวมส่ง100ครับผู้ใดสนใจก็สั่งได้ผมสิตั้งใจเย็บ แน่นอนครับเพื่อ FC ทุกคนครับ ก็ผู้ใดสนใจก็ สอบถามนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ อีกจักชิ้นแล้วกันครับเบ้อ โอ้ย ก็สิเคียงๆจักหน่อยนะผ้านี่ผมก็เลย ขออภัยครับ ทีแรกผมก็คิดว่ามันสินุ่มทีแรกกัดเข้าไปคำหนึ่งนี่รู้เรื่องเลยผม บ่เคยกินมาก่อนอีหลีครับ น้ำก็แห้งนะครับ เบิ่ง อีกจักตอนหนึ่งครับ ตอนสุดท้าย แซ่บอีหลี นี่ครับ ส่วนอกมันแซ่บ ย่างเนื้อเสือร้องไห้กับแจ่วเพี้ยขมๆ มื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บคักแซ่บแน่นะครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ เป็นการกินเทื่อแรกของผมพร้อมนะครับ ถ้าพ่อพี่น้องนะครับมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องหลงจ๋าไทบ้าน Channel นำเด้อครับ ขอบคุณครับ